สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle นะคะ วันนี้เปลี่ยนมุมใหม่นะ นั่งขายของด้วยดูไพ่ด้วย โอเคไหม <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้แพนจะมาทำ topic นะคะ random คือไม่เจอกันนานคิดถึงกันบ้างไหมนะ อัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ว่าเขาคิดกับคุณยังไง ณ ตอนนี้ขณะนี้ ณ เวลานี้เลย ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ทำอะไรอะไร จะพูดเร็วไปไหนเนี่ย แล้วคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คตัวตนของเขากันก่อนนะคะ อันนี้เป็นการ random นะคะ ก็คือทุกคนที่มีความรักทุกคนดูได้หมดฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกเพศดูได้หมดนะคะ อ่า ตัวตนของเขานะคะ ก็คือเขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ในเกิดในพลังงานชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุดินได้นะคะ เป็นคนสุขุมลุ่มลึกนะคะ แล้วก็มีความที่เงียบๆเฉยๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความยุติธรรมในการทำงานนะคะ เพราะว่าตัวนี้อ่ะเขาค่อนข้างที่จะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งนะคะ ที่ว่าต้องใช้ความรู้ความสามารถเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ว่าจะต้องอยู่ในเครื่องแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูลักษณะต่อไปของเขาว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่า ขายของไปด้วยนะ แล้วก็นั่งไปด้วย โอเคนะ โอเค ต่อเลยค่ะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไง นี่ลูกค้า ลูกค้าอวยพรด้วยบอกว่าได้ยอดไลค์เยอะๆ <laughs> ปัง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  โอเค ยอดไลค์เนี่ยไม่ใช่ยอดไลค์นะ ยอดไลค์เข้ามานะ โอเค ไปต่อไม่รอแล้วนะ ป้าบอ่า ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้เหมือนกับเขาอ่ะ เขากำลังที่เพิ่งจะเสร็จจากงาน กำลังจะกลับบ้าน <laughs> กำลังจะเดินกลับบ้าน ดูสภาพสิ <laughs> หมดเรี่ยวหมดแรง <laughs> แทบคาน แสดงว่าวันนี้เหนื่อย วันนี้เหนื่อย แล้วยังไง พอกลับไปบ้านเสร็จแล้วนึกว่า อ่า เดี๋ยวยังไงเนี่ยกลับไปบ้านเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเคลียร์งานอีกสักหน่อยนึง เคลียร์งานอีกสักหน่อยนึง ให้มันจบๆไป ไม่อยากมีอะไรค้างๆนะ แต่ว่าคิดไง เดี๋ยวถ้ากลับไปนะ เดี๋ยวจะแอบไปดูใครบางคนเนี่ย ใครบางคนผู้หญิงคนนั้นน่ะ เออ ที่อยู่อีกที่นึงอ่ะ ไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ย อยากจะสื่อสาร อยากจะคุย คิดไว้แล้วเนี่ย คิดไว้แล้วว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไปนะ ไม่จะไม่ไลน์ หรือถ้าเกิดไม่ไลน์นะ ก็ต้องมีการแอบส่องแน่ๆเลย เขาคิดของเขาไว้ อ่า เดี๋ยวดูซิแล้วจะยังไงต่อ มีแผนเขามีแผนอ่า เหมือนอาทิตย์เนี้ยไม่อยากทำตัวเป็นโสดสักเท่าไหร่แล้วชักชักจะเริ่มเบื่อจากการเป็นโสดแล้วเห็นไหมเออต้องอย่างนี้เมื่อกี้หัวกลับ ไม่อยากจะเป็นโสดแล้วเอออยากจะจบความเป็นโสดเหมือนกับแบบว่าเริ่มเจ็บปวดหัวใจแล้วเอออยู่คนเดียวมันเซ็งๆเนาะอยากจะมีใคร คุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหืมเก่งนักอยากอยู่คนเดียวไปไหนคนเดียวเพราะอะไรอ่ะ นี่ไง เพราะว่าคิดถึง อะไรบางอย่างเนี่ยคิดว่าเออถ้าไปไหนนะมีอีกคนหนึ่งไปด้วยหรือว่ามีคู่คิดมีคู่ใจอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยมันก็ดีนะมันก็มีความสุขดีเขาก็จะเป็นคนที่อย่างเงี้ยประมาณที่อารมณ์ดีๆดูดีเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งคอยอยู่ข้างๆแบบคอยให้น้ำให้อาหารเขาตกลงเขาเป็นอะไรเนี่ยให้น้ำให้อาหาร <laughs> ไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้อ่ะเออไปด้วยกันจะได้ไม่เบื่อไง อยู่คนเดียวชักเริ่มเซ็งแล้ว เซ็งตัวเองเพราะคนอื่นเขาก็เซ็งตัวเองเหมือนกันมานานแล้วเหมือนกัน นั่นไง คิดแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยว วางแผนไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหมดโควิดเนี่ยเดี๋ยวจะพายเรือเดี๋ยวจะพายเรือมาหาเนี่ยมาหาคนที่ มีความแตกต่างกันในด้านอายุก็ได้นะแต่ในนั้นน่ะมันมีความกระจุ้งกระจิ้งน่ารักมันอยู่ในนั้นน่ะเดี๋ยวก็นะมีงอนมีอะไรกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยเริ่มเริ่ม บิวแล้วเดี๋ยวประมาณไหนประมาณไหน มันจะต้องมีการนี่ไงทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วมันจะเป็นทิศทางที่ดีมันจะเป็น The Sun มันจะสดใสนะ จากสภาพที่นอนตายซากอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนไป เริ่มคิดได้เมื่อเวลาพระจันทร์ใกล้เต็มดวงหรือฟูลมูนพรุ่งนี้วันวิสาขะ <laughs> โอเคยังไงต่อคะยังไงต่อ อ่าแล้วจะยังไงต่อคะ ใจอ่ะ ใจอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะด้วยตัวของตัวเองด้วยแล้วก็บวกกับว่าในด้านของงานด้วยแล้วก็อยากจะให้เปลี่ยนแปลงโดยจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยให้เปลี่ยนไปเลยนะคะไม่ว่าอะไรนะตอนนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้ดั่งใจก็อยากจะให้มีการเปลี่ยน นะ อะไรที่เคยเดินถอยหลังจากความสัมพันธ์นี้อะไรที่เคย drop จากความสัมพันธ์นี้ต่อไปจะเปลี่ยนเพราะไงอ่ะเพราะคุณน่ะมี energy หรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ไปทำให้เขารู้สึกว่าไม่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วชั่วโมงนี้ จะต้องหันหน้ามาหาคุณคุณก็ไม่สนละเออก็แล้วแต่ประมาณว่าคุณก็แล้วแต่เลยฉันเบื่อละเบื่อจะรอเบื่อจะอะไรละแล้วแต่โชคชะตาเลยทุกสิ่งทุกอย่างให้โชคชะตากำหนดนะคะนี่แต่จริงๆอ่ะในเนี้ย ในเนี้ยมันก็คือเขาอยู่นั่นแหละนะก็คิดอยู่เออ อ่ะเข้าประเด็นทันทีเหอะคิดถึงหรือไม่คิดถึงเนี่ย พูดนู่นพูดนี่มาตั้งนาน เดี๋ยวจะส่อง เดี๋ยวจะวางแผนละ อ่ะ พูดตรงๆที่คิดถึงไหม แค่นี้แหละ อยากรู้ คิดถึงสิ อยาก อยากจะมีความรู้สึกดีๆเหมือนกับคนอื่นเขา อยากจะมีการรื่นเริง อยากจะไปหา อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปแฮงเอาท์ อยากจะไปไหนด้วยกัน เหมือนกับคนอื่นๆทั่วไปนั่นแหละ เออ ตอนเนี้ย กระจิกกระใจอ่ะ เสร็จงานแล้วไง มีกระจิกกระใจจะคิดแล้ว โอ้โห คิดถึงอ่ะ ทำไงดี คิดถึงเขาคนนั้นน่ะ ความรู้สึกที่ซ่อนเอาไว้เนี่ย ตอนนี้ไม่ซ่อนแล้วนะ ตะบะแตกแล้ว ยังไง อยากให้มีการรับการให้อ่ะ ที่สมดุลกัน ก็คือที่ผ่านมาคุณอาจจะ take action หรืออะไรกับเขาเยอะแหละ ทีนี้มันจะกลับด้านแล้ว จะกลายเป็นตัวเขาบ้างละ ที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ทำตัวเป็นอะไรที่เข้าใจยากหรืออะไรแล้วไง เออ ก็จะเป็นอะไรลักษณะนั้นนะคะ ดูยังไงต่อ คุณกับเขาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน อยู่แดนไกลนะคะ ไม่ค่อยได้พบได้เจอกัน เขาอยากที่จะมาหานะคะ อยากที่จะมาหา อยากมา แต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ก็ได้แต่อยู่ในครอบครัวของตัวเองนะ การรอคอยจะไม่รอคอยแล้วนะ ใจไม่อยากจะรอคอยนะ คิดว่ายังไงซะเดี๋ยวเนี่ย ถ้ายังไม่หมดโควิดหรืออะไรเนี่ย ถ้าเกิดช่วงที่สามารถมาหากันได้หรืออะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องไปแล้ว เพราะว่าคุณกับเขาอ่ะ ครอบครัวอาจจะมีการรู้จักกัน หรือเขาอ่ะรู้จักกับครอบครัวคุณแล้วนะ ตัวนี้คือการตัดสินใจอย่างเร่งด่วนจะแบบไม่ ไม่อยากรอแล้ว คือแบบ หมดโควิดแล้วเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง เออ เขาก็เลยแบบว่า เอาน่ะ ถ้าเปิดให้ เปิดโอกาสให้ว่าได้เจอกันน่ะ หมายถึงว่าสามารถมาได้โดยไม่ต้องกักตัว เขาตั้งใจไว้แล้ว ยังไงก็ต้องมา นะ วันนี้อะไรเข้าสิงเนี่ย ถึงได้ ถึงได้คิดได้ขนาดนี้ อ๋อ มันเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ย เขาทำงานไป เขาก็นึกถึงคุณไปนะ มีความกังวล มีอะไรอยู่ในนั้นนะ อยากสื่อสาร อยากคุยเหมือนกับแบบ นานแล้วเนี่ย ที่ห่างๆกันไม่ได้คุย ต่างคนอยู่ในที่ของตัวเองไม่ได้คุย แต่วันเนี้ย เกิดแบบอารมณ์แบบอยากคุย อยากเจอ อยากพุ่งหน้าไปนะ ไปหาคุณไง เนี่ย ไปหาคุณ แต่คุณก็เป็นคนที่ชัดเจนนะ ก็คือแบบที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบ เฉยๆกับคุณ คุณทั้งคุยทั้งอะไร เขาก็นิ่ง ส่งไลน์ไปก็ดองไม่อ่านหรืออ่านแล้วก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย เออ คุณก็เริ่มแบบแล้วแต่เลย จะเป็นอะไรก็เป็นไป ฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว เออ ถ้าเกิดไม่นั่นเดี๋ยวฉันจะ move on แล้ว ฉันจะไปหาคนที่ค่อนข้างที่จะ take action กับฉัน คนที่ใช่สำหรับฉันแล้ว คุณเริ่มคิดประมาณนี้แล้วไง เนี่ยนี่คือสิ่งที่สิ่งที่คุณคิดแล้วไงเออคุณเบื่อแล้วไงกับอะไรที่ไม่ชัดเจนกับอะไรที่แบบคลุมเครือมันเป็นอะไรนักหนาใช่ไหมคุณก็คิดมันเป็นอะไรนักหนารู้สึกดีก็พูดกันมาอยากคุยก็คุยทำไมอ่ะทำไมต้องเก็บความรู้สึกขนาดนั้นให้มัน วุ่นวายคุณเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบฝืนใจใครด้วยไงเออเพราะว่า ตัวเขานี่ไง เนี่ยตอนเนี้ยเขาอะ เหมือนกับแบบว่ากำลังตัดสินใจหรืออะไรบางอย่างเนี่ยบางครั้งก็ลังเลสับสนแต่ด้วยว่าตัวเขาอะ ก็คล้ายๆมีเซนส์มีสิ่งดีๆอะเข้ามาคอยปลุกความรู้สึกเขาประมาณว่าทบทวนใหม่นะดูดีๆนะค่อยๆคิดนะคิดดีๆนะเพราะว่าโอกาสนี้มันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะเออถ้าเกิดคิดไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวพลาดไปเนี่ยโอกาสเนี้ยเนี่ยลังเลเนี่ยเดี๋ยวก็จะพลาดไปเหรียญเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วเป็นยังไง กลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมทำงาน แล้วก็กลางคืนนอนไม่หลับเพราะไงอ่ะลีลาเยอะไม่เข้าท่าคิดอะไรไม่เข้าท่าคือกลัวในสิ่งที่มันไม่สมควรกลัว และอะไรที่ควรทำก็ไม่ทำนี่มันเป็นแบบนี้ไงอืม ต่อไป อ่าอันนี้คือภาพในอดีตเป็นอย่างนี้ ขี้เก๊กขี้เต๊ะขี้วางท่าปิดกั้นตัวเอง ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้อยากสื่อสารไพ่นี้คือไพ่สื่อสารอยากสื่อสารเยอะอยากจะ action อยากจะทำความสัมพันธ์เนี้ยจะ action ที่ผ่านมาตีกับตัวเองตีกับคนอื่นใครแนะใครอะไรไม่ฟังยึดตัวเองเป็นหลักเพราะไง ยึดมั่นถือมั่นกับตัวเองนี้อัตราสูงตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วอยากคุยมากอืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องมีไม้เด็ดให้เขาดีไหมหรือยังไง อ่า นี่ไง แต่ก่อนเนี่ยไม่เคยสนใจใครฉันทำได้ฉันเก่งฉันเท่ฉันเอาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างฉันทำได้ฉันจะทำแต่งานฉันจะไม่สนใจใครฉันจะเป็นตัวของฉันอย่างนั้นวันนี้ยังไง ไม่ครับเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปทุกอย่างจะต้องกลับมามองใหม่ตัวเลือกต่างๆเหรอไม่สนแล้วไม่สนแล้วแต่ก่อนเคยสน เดี๋ยวนี้ไม่สนแล้วเพราะว่าไงอ่ะ มัน พอมันไปคบไปลองแล้วมันไม่ใช่อ่ะทีแรกคิดว่าไปแล้วจะเจอที่ดีกว่าจะเจอที่ใช่กว่าแต่เหมือนกับแบบไม่ได้ไปจริงๆจังๆอ่ะเป็นคนแบบชอบลองอ่ะชอบคิดว่าแบบจะบริหารเสน่ห์หรืออะไรเงี้ยก็ได้หรือบวกกับมีคนเข้ามาก็อยากลองเผื่อแบบเออจะมีใครแบบคลิกกันได้เพราะว่าบางทีมันอาจจะด้วยระยะทางไกลกันก็ได้ทำให้เขามีเผลอไผลไปบ้างอะนะแล้วเป็นไงไม่มีไม่มีใครที่จะเหมือนคุณอ่ะเออ นี่ไง ไม่มีใครเหมือนคุณ ที่ผ่านมาตัดสินใจเยอะแยะแล้วไงไม่ได้เรื่องเลย เพราะไม่มีใครเหมือนคุณ คุณนี่ก็คือถ้าหัวตั้งอะ upright เนี่ย คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่เอ่อสามารถหยั่งรู้ใจคนได้ และเป็นผู้หญิงน่าค้นหา เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมอะเก่ง หาเงินก็เก่ง อะไรก็เก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่ง แต่คุณก็มี limit ของคุณน่ะ เพราะความคิดเยอะคิดมากไง ตอนนี้เปลี่ยนแล้วไง จะไม่ลังเลแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือ ที่คบมาเนี่ยมันไม่เหมือนคุณเลยสักคน มันไม่เหมือน เพราะว่าจริงๆอ่ะคุณน่ะเป็นคนที่ใครเขาเรียกว่าถูกตาต้องใจเขาอ่ะเป็นสเปคของเขาเลย เออ ตัวเลือกต่างๆ พวกนั้นน่ะ มายื่นให้อ่ะเบื่อ ไม่สนใจ ไม่อะไรแล้ว ตัดสินใจคล้ายๆกับว่าเริ่มรู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อะไรควรไปต่อ อะไรคือสิ่งที่ตัวเองต้องการ อะไรคือสิ่งที่ตัวเองปรารถนา นั่นก็คือใคร นั่นก็คือคุณนั่นแหละ ผู้หญิงที่ ไม่ค่อยที่จะแบบ ก็ไม่แคร์อ่ะ ก็คือถ้าไม่ชอบหรือ take action แล้วคุณทำเต็มที่แล้วแบบไม่สน คุณก็จะไม่แคร์เหมือนกัน คุณก็สามารถตัดได้เหมือนกัน แต่คือยังไงอ่ะ เขาตัดคุณไม่ได้ มันคือสายใยสายโซ่เนี่ยที่คล้องเข้าหากัน เพราะเขารู้สึกกับคุณเยอะ นี่ไง เขาอยากตอนนี้เนี่ยมุ่งเลยนะ อยากที่จะไปหาอย่างเดียว อยากที่จะเรียนรู้ใหม่ เพราะว่าช่วงที่ว่าไม่ได้เจอกันห่างๆกันน่ะ มันอาจจะต้องมาเอ่อ restart กันใหม่อย่างเงี้ย เพื่อกระชับความสัมพันธ์ขึ้นมา เพราะคุณน่ะคือคนที่เขาคิดว่าอยากให้เป็นแม่ของลูกหรือเป็นพ่อของลูกก็ได้ ถ้าสลับฝั่งนะคะ เพราะคุณมีความเพียบพร้อม คุณเป็นผู้หญิงที่เป็นแบบ อ่ะ ถ้าสมมติยกตัวอย่างนะ เวลาไปกินอะไรเงี้ย กิน กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ คุณก็อยู่ได้ แต่ถ้าไปที่หรูๆ คุณก็รู้ว่าอะไร อะไรที่เขานิยมกินกัน และอะไรดีอะไรไม่ดีเงี้ย คุณก็กินได้ แต่ถ้าจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนติดดินอะไรก็ได้อ่ะ หรือถ้าบางทีแบบหิวน้ำมากๆ หรืออะไรเงี้ย บางทีแบบถ้าเป็นกาแฟถ้าเลือกได้สมมติว่านะ เอ่อ ถ้ามันเป็นในสถานสถานที่ที่ว่าคุณสามารถเลือกได้ คุณก็อาจจะเลือกที่มันมียี่ห้อหน่อย เพราะว่า อืม เราเหนื่อยแล้ว เราก็อยากกินอย่างนั้น แต่ถ้าเวลาไม่มีก็อะไรก็ได้ที่มันเย็นๆชื่นใจอ่ะ กาแฟเย็นโบราณอะไรก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้ เออ หรือน้ำในกระติกธรรมดานี่ก็ยังได้เลย เออ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่งอ่ะ ปรับตัวง่าย เป็นคนง่ายๆ กินง่ายอยู่ได้ง่าย ไม่อะไรเลย เออ นี่ไง เขาคิดถึงคุณ คุณที่นี่ไง มีความเป็นสิบเหรียญให้เขา ก็คือคุณน่ะ เขาดูออกนะว่าถ้าคุณมาอยู่อ่ะ คุณไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่เป็นแค่ผู้หญิงที่ว่า เออ พอชอบแล้วก็มีแต่ใช้จ่ายเงินใช่ไหม อยากได้นู่นอยากได้นี่ โอเค ไอ้ตรงนั้นไม่ซีเรียส แต่หมายถึงว่า แต่คุณรู้วิธีที่จะหาเงินด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันคือมันเพียบพร้อมไง เออ ไม่ใช่ว่าเขาขี้งกหรืออะไร แต่มันดูแล้วมันเพียบพร้อม เพราะว่าตัวเขาอะที่ในอดีตที่ผ่านมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่โชคชะตาไม่เคยเข้าข้างเขาเลย กับเรื่องพวกนี้เนี่ย อืม เขาก็ได้แต่เนี่ยอยู่ในที่ของตัวเอง มีการเดินทางเดินทางทำงานอะไรของเขาอยู่ตลอดเวลา แต่เขาเป็นคนลักษณะดีนะ รูปร่างหน้าตาดี จนกระทั่งว่านี่ไง เขามาพบกับคุณ เขามาพบกับคุณเนี่ย แรงปรารถนามีเยอะ แต่เขาให้เกียรติคุณมาก ตอนนี้คือหัวกลับ ก็คืออยากที่จะเป็นรักที่บริสุทธิ์ เริ่มทีละ step step ไปก่อน ไอ้เรื่องอย่างเงี้ย โอเค มันต้องเกิดขึ้นแน่ หลังจากถ้าทุกอย่างมันชัดเจน แล้วมีการที่ว่า เออ ได้ตัดสินใจคบหรือแต่งงานกันแล้วอะ เออ แล้วคือเขาก็รู้สึกขุ่นมัวในความรู้สึกเขาอะที่ผ่านมาเนี่ย แต่ตอนเนี้ยเขาเริ่มไม่ขุ่นมัวแล้ว เพราะหัวกลับใช่ไหม เขาก็อยากไปถิ่นแดนไกลเนี่ย ไปหาผู้หญิงที่มีความแตกต่างจากเขาอะ แตกต่างในด้านอายุ วัฒนธรรม การศึกษา ที่อยู่ หรืออะไรต่างๆ หรือลักษณะนิสัยนะคะ เขาแตกต่าง แตกต่างจากคุณด้วยนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันคือความแตกต่างที่มันจะสมบูรณ์กันได้ แล้วมันก็เป็นอะไรที่สามารถลงตัวได้นะคะ เขาคิดอย่างนั้น อืม นี่ไง เขามีความพยายามนะ ณ ตอนนี้คืนนี้วันนี้เลย พยายามที่นี่จะส่องคุณ จะส่องคุณ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณ เขาอะคิดถึงคุณปะล่ะ คิดขนาดเนี้ย มีความพยายามเยอะนะ พอเสร็จจากงานแล้วอะ โอ๊ยแบบประมาณ โอ๊ย เสร็จสักที เดี๋ยว เดี๋ยว คืนเนี้ยได้ส่องกันหนักๆแน่ เพราะไง คิดถึงเยอะ เออ อยากเจอ อยากอะไร ทำตัวเหมือนเงียบๆ ใครไม่รู้อะที่บ้าน ปิดประตูทำอะไรสงสัยทำงานต่องานไม่เสร็จ ไม่ งานอะมันเสร็จแล้วกลับมาก็รีบทำแล้วก็นี่ไง ส่องคุณ ส่องดูว่าคุยกับใครอะไรไงในใจอ่ะ ไม่ได้ว่าอยากจะจับผิดอะไรหรอก อยากดูเพื่อความชัวร์ว่า เฮ้ย เขาไม่ได้คุยกับใครอ่ะ คุยกับเราเนี่ยแหละคนเดียวแบบว่า อืม ให้ตัวเองมั่นใจว่าคุณน่ะ ยังไงก็รอเขาหรืออะไร เพราะในนั้นน่ะ มันมีทั้งการเริ่มต้นใหม่ ความรัก ความรู้สึกต่างๆ การที่อยากจะไปต่อไปให้ถึงอย่างเงี้ย คือสิ่งที่เขาปรารถนากับคุณมาก แล้วก็นี่ก็คือเป็นค่ำคืนแห่งการที่ว่าเขารอคอยคุณ เขาอยากที่จะคุยกับคุณ เขารู้สึกดีๆกับคุณ ถ้าคืนนี้เขายังไม่มีการโทรหาหรืออะไรเนี่ย คุณรู้ได้เลย เขาส่องคุณหนักมาก แพนขอบอกนะ คุณดูให้ดีๆก็แล้วกัน บางทีไฟเขียวๆว่าไม่ใช่นั่นหรอก ส่องอยู่ แต่แบบประมาณเก๊กๆ ไม่เห็นต้องส่องกันเลย ไม่เห็นจำเป็นจะต้องรู้เลย หรืออะไร ก็ประมาณเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่จะแนะนำยังไงคะ ไพ่จะแนะนำยังไง อ่า ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย ตัวเขาเนี่ย ตอนนี้ก็คือเขาก็ยังคงทำงานในลักษณะของเขา แต่เนี่ย การสื่อสารเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ย มันจะมีมากขึ้น เพราะไง เขาเบื่อแล้ว เบื่อกับการที่ถูกคนอื่นทอดทิ้งไป เบื่อกับพฤติกรรมของเขาที่แบบถือดีถือเด่นถือตัวเองมีอีโก้สูงอย่างเงี้ย อ่า พฤติกรรมเขาเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนไป จะมีการสื่อสาร อาจจะไม่ ไม่ถึงกับมากทีเดียว แต่มัน มันจะค่อยๆดีขึ้น เพราะเขาอ่ะจะมีการพยายาม แล้วก็การ เอ่อ ที่จะรู้จักการเรียนรู้ แล้วก็การค่อยๆสะสมความรู้สึกไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งเรื่องเงินก็ใช่ เขาจะคล้ายๆกับว่าปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วแบบประมาณว่า อะไรที่มันเคยไม่ใช่เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ เนี่ยเพราะไงเขาอยากให้ไปถึงจุดหมายปลายทางคือเป็น star ก็คือความสุขความสมหวังอะไรต่างๆ เพราะว่าบทเรียนมันมีแล้วไงที่ผ่านมาอีโก้สูงอัตตาสูง มั่นใจตัวเอง ไม่สนใคร take care ยังไงก็เข้าไม่ถึงใจ แล้วพอคุณเริ่มเฉย คุณไม่สน ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้ว คุณกลับมารักตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณแล้ว ทีเนี้ยจะกลับด้านกันแล้ว อ่า ทีเนี้ยเดี๋ยวขอบทสรุปอีกสักหน่อยแพนอยากจะรู้ว่า แล้วคุณน่ะ คุณจะรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าเขาเป็นอย่างเงี้ยนะ อันเมื่อกี้นี้ก็คือการแนะนำของไพ่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้น ทีนี้มาดูว่าคุณน่ะ คุณจะเป็นในลักษณะไหน ไพ่จะแนะนำคุณลักษณะไหนด้วยนะคะ ดูทีเดียวเลย อ่า คุณก็จะไม่เป็นเหมือนแต่ก่อน อะไรที่คุณเคยจะต้องคอย take care คอยรู้สึก คอยเอาอกเอาใจหรืออะไร คุณก็จะไม่ คุณก็จะเฉยๆแล้ว ทีนี้คุณจะรอแล้ว คุณจะเป็นฝ่ายรอแล้วนะ ว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ คุณจะเป็นฝ่ายนิ่งๆดูเขา คล้ายๆกับว่าจะกลับด้านกันเหมือนกับแต่ก่อนที่เขา ที่คุณทำกับเขาอะ แล้วเขานิ่งๆกับคุณอะ เออ นี่ไง เขาจะนำอะไรมาให้ ความรู้สึกดีๆอะไรมาให้ต่างๆเนี่ย โดยฉับไว โดยฉับพลันเลยนะ จากถิ่นที่แดนไกลๆ หรือว่าอยู่ห่างกัน ไม่ไกลก็ได้ คืออยู่ต่างกันเนี่ยแหละ จะมาโดยแบบ นี่ไง ขี่ม้ามาฉับพลันมามอบเหรียญความรู้สึกดีๆให้ อันนี้ความฉับพลันนะคะ จากถิ่นแดนไกล โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็คือ มันก็เริ่มจะกลับทิศกลับทางกันแล้วนะคะ ความรู้สึกของเขาณค่ำคืนนี้ คนที่ไม่ได้เจอกันนะคะ ถามความรู้สึกเขาว่า ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย คิดถึง เออ เขาก็มีความรู้สึกเยอะๆกับคุณนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว วันวิสาขบูชา ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ในการทำบุญนะคะ ก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ดีๆกันด้วย เออ แล้ววันนี้แพนก็ได้ไปทำบุญมาวัดสี่ร้อยนะคะ วัดสี่ร้อยอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอยุธยา เป็นวัดเก่าวัดโบราณ มีพระองค์ใหญ่ๆที่ไม่มีหลังคาคลุม เพราะว่าคลุมไม่ได้ เคยทำแล้ว แล้วก็ฟ้าผ่า มีประวัติแบบประมาณว่า เออ มีประวัติยาวนานมาก ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ยังไงเนี่ย เออ อยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้ามีโอกาสก็ไปสักการะนะคะ ถ้าสมมุติว่าอะไรต่างๆมันเริ่มดีขึ้น เดี๋ยวยังไงแพนฝากไว้ที่ช่อง เอ่อ แพนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแชร์ข่าวชัวร์นะคะ ในนั้นก็คือแพนไปเก็บบรรยากาศ แล้วก็ทำเกี่ยวกับคลิปของวัดสี่ร้อยนะ มาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ เพราะวันนี้ไปทำบุญเอาเงินจาก เอ่อ ลูกดวงที่มาดูดวงแล้วก็รายได้นะคะ แบ่งส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญเพื่อต่อยอดนะคะ เงินที่ได้จากการดูดวงนี่แหละนะคะ แล้วก็ แล้วก็นำบุญมาฝากทุกๆท่านทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ เอฟ ซี นะคะ ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ความเอ่ออิ่มเอม อิ่มใจสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆจนเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะ แฟเอ่อแพนอ่ะขอฝากช่องช่องข่าวอีกช่องหนึ่งด้วยใต้คลิปข้างล่างนะคะ ใต้ข้างล่างหน้าหน้าเพจแรกเลยอ่ะมันจะมีข้างล่างที่ฝากช่องนะคะ ยังไงก็ฝากด้วย ถ้ากดติดตามแล้วยังไงรบกวนนะคะ เข้าไปดูหน่อยนะคะ ยอดวิวมันจะได้ขึ้น เพราะว่าผู้ติดตามอาจจะได้แต่ยอดวิวไม่ถึง แพนก็จะไปไม่ถึงนะจ๊ะ โอเคขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย